สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องความปลอดภัยมีมากหลายนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ หน่วยการเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยมีมากหลาย เราไปชม ฟังนิทานเรื่องปลอดภัยไว้ก่อนพร้อมกันนะคะ ไปเลยค่ะ
นิทานเรื่องปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องโดยคุณวนิดา ธนพฤทธิบดี ภาพโดยคุณพรเนตร อารามมงคลวิชัย พี่หมีใจดี มีเรื่องมาเล่า เกี่ยวกับตัวเรา ถึงความปลอดภัย หนูหนูควรจำ ทุกคำสอนไว้ อย่าไปกับใคร ที่ไม่คุ้นเคย ข้อห้ามต่อมา จงอย่าทำเฉย ไม้ขีดไฟเอ๋ย อย่าเล่นอันตราย เครื่องใช้ไฟฟ้า หนูจ๋ามากมาย อย่าเล่นถึงตาย อันตรายมากมี หนูโปรดจงจำ กาน้ำร้อนจี เข้าใกล้ไม่ดี ลวกทีเจียนตาย ค่ำมืดดึกดื่น กลางคืนอย่าไป ป่ารกตรงไหน สัตว์ร้ายมากมี อย่าปีนต้นไม้ ระวังให้ดี แตนต่อก็มี พิษมันมากมาย พลัดตกลงมา พาเจ็บแทบตาย หนูหนูทั้งหลาย จำไว้ให้ดี อุบัติเหตุนั้นเกิดพลันทันที ป้องกันให้ดี ทุกคนปลอดภัย
ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราฟังนิทานกันไปแล้ว เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นอันตรายต่อเรา ถ้ายังจำไม่ได้เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเกี่ยวกับไฟฟ้านะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ นี่ เราไม่สมควรเล่นนะคะนี่ถ้าเราเล่นไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะไม่ดีเลยอันตรายมากนะคะและอีกอย่างหนึ่ง กาน้ำร้อนนะคะเราก็ไม่สมควรเข้าไปใกล้เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อเรานะคะถ้ามันลวกเรามันก็จะเจ็บ ปวดแสบปวดร้อน มีแผลผุพองด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งของมีคม เล่นได้ไหมคะ ไม่ดีเลยนะคะ ถ้ามันบาดมือเราก็จะเป็นแผลเลือดออกนะคะ แล้วก็ตอนกลางค่ำกลางคืนนะคะ เราก็ไม่ควรออกไปข้างนอกบ้าน เพราะอะไรรู้ไหมคะเด็กๆ เป็นอันตราย อาจจะมีสัตว์ร้าย เช่นงูหรือว่าอะไรเนี่ย อาจจะกัดเราได้นะคะ เป็นอันตรายต่อเรา แล้วก็อะไรอีกนะ จำได้ไหม อะไรอีกนะ อย่าปีนต้นไม้ นี่ ต้นไม้นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ปีนไม่ได้เลย ถ้าตกลงมา เราก็จะเจ็บ แล้วก็ถ้าข้างบนต้นไม้มีต่อหรือว่ามีแตนมีอะไรอยู่ข้างบน มันก็จะต่อยเรา เราก็จะเจ็บอีกละเนาะ เพราะฉะนั้นเด็กๆ ต้องระมัดระวังในการที่จะเล่นอะไร ก็ให้ดูดีๆ ว่าเราสมควรเล่นหรือเปล่านะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูก็จะมีเรื่องมาบอกมาเล่าให้กับเด็กๆ ฟัง มาสอนเด็กๆ ในหน่วยการเรียนรู้ความปลอดภัยมีมากหลาย เด็กๆ สามารถนำไปปฏิบัติและป้องกันตัวเองได้นะคะ วันนี้คุณครูก็มีเรื่องมาเล่าให้เด็กๆ ฟัง วันนี้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย